สวัสดีครับ มากินข้าวปุ้นกันครับมื้อนี้ ข้าวเช้า ข้าวปุ้นแซ่บๆ น้ำโชกๆ เลยนะ คำแรก คำใหญ่ๆ แซ่บหลาย ผัดผักถั่ว แซ่บเลยพี่น้อง ลูกชิ้นบัวลอย ซื้อมาจากร้านประหยัดมีเสน่ห์นะ ร้านนี้เขาเฮ็ดแซ่บ ประหยัดมีเสน่ห์ บ่แพงพร้อม ราคาถูก ราคาประหยัด กินแล้วมีเสน่ห์อีกต่างหากร้านนี้ สมชื่อร้านประหยัดมีเสน่ห์ แซ่บครับพี่น้อง แล้วก็สะเดา แซ่บ สุดยอดเลย สะเดากับมัน บอกเลยพี่น้อง ร้านนี้แซ่บอีหลี เขาขายอยู่บ้านใหม่ เออ บ่แม่น บ้านใหม่ก็ขายคือกัน ขายแต่ขนมเส้น ขายแต่ข้าวปุ้นเส้น น้ำยาเขาขายอยู่บ้านใหญ่ กับตลาดนัดน้ำแดง ทำสวยครับยังไงพี่น้อง บ่ แซ่บครับ หมดแล้ว แซ่บขนาดเลย ขอฝากร้านไว้นำเลยนะครับเลย ร้านประหยัดมีเสน่ห์นะครับ แซ่บ ราคาถูกพร้อม ประหยัดพร้อม กินแล้วมีเสน่ห์นะทุกคน ขอฝากไว้นำเลยนะครับ สำหรับมื้อ สวัสดีครับ